กิจกรรมใหม่มาแล้วตามล่าหน้ากากซานต้า สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ เปิดคลังซานต้านะครับ บอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยพี่บอมไปเล่นมาแล้วนะครับ แต่อัดไปแล้วด้วยนะครับ ก็ เป็นว่าไฟล์เสียนะครับโอ้โหต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีไฟมันดับนะ กดเซฟไม่ทันนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวผมก็ขอรีวิวที่หลังก็ได้มา นี่ครับ มารีวิวใหม่นะครับ ก็ ง่ายๆนะ กิจกรรมเนี่ยก็คือเก็บดาวแค่นั้นเองนะครับสะสมดาวให้ครบแปดร้อยเนี่ยสูงสุดก็คือแลกได้หน้ากากซานต้าเลยนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ แค่กดกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยผมกดให้ดูสักครั้งหนึ่งอ่ะ ปึ๊บอย่างเงี้ยครับ นี่ป่ะเห็นป่ะเออนะครับ สูงไหมนี่ครับ กดแป๊บเดียวก็ได้มาร้อยละทุกคนเนี่ยดูดิกดให้หมดเลยก็ได้อ่ะปึ๊บอย่างเงี้ยครับต่ำสุดคือสิบเนาะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งไปครับปึ๊ดอย่างเงี้ยครับยี่สิบเนี่ยผมได้มาร้อยสี่สิบแล้วเห็นไหมโอ้เกือบได้แล้วเนี่ยเกือบได้อีกอันแล้วนะครับ แบบนี้ครับกดไปเรื่อยๆแนะนำให้กดทีละสามสิบคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าเลยนะครับผมกดครั้งละสามสิบครั้งเดียวเมื่อกี้พุ่งไปร้อยนะครับ ที่แต่ผมอัดไปแล้วแต่มันไฟล์เสียขออภัยด้วยนะครับอ่ะ เราสามารถพับได้ว่าเราจะดูรูปเต็มๆก็ได้แล้วแต่เรานะครับอืมอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะเนาะก็ลองสุ่มดูแล้วกันนะครับ ผมก็ได้มาแล้วนี่หมวกเห็นไหมอ่า ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะสำหรับหมวกนี้นะครับ ได้ซึ่งได้รีวิวไปแล้ว แต่เสียดายมากไฟล์เสียขออภัยด้วยนะครับ นี่ ผู้หญิงนะฮะผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะครับ สวยเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอีเวนต์และกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นกิจกรรมสายเติมใครอยากได้แรคคูนนะฮะก็สามารถมาซื้อซื้อได้นะฮะตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนี่ หนึ่งพัน เพชร หนึ่งพัน เพชรได้แค่กล่องสุ่มนะฮะแต่ สามพัน เพชรการันตีถาวรซื้อ สามพัน เพชรไปเลยนะครับ ได้ถาวรเลยนี่นะครับ สั่งได้ทั้งหมดกี่อย่างเนี่ยได้บัตรนี้ด้วยหนึ่งบัตรแล้วก็เป็นเพชรซื้อไป สามพัน ใช่ไหมหายไปแล้วก็ได้ สัตว์เลี้ยงแล้วก็กล่องสุ่มตัวละครนะฮะแล้วก็เป็นชุดก็จีถาวรนะครับหนึ่งชุดเนาะซึ่งถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มแต่บางคนเขามีแล้วอย่างเช่นพี่เนี่ยนี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีอื่นๆก็อย่าลืมเล่นอย่างเช่น login นะฮะให้ครบเจ็ดวันแล้วก็ กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับเล่นให้ครบเก้าสิบนาทีนะครับก็ตีไปไปประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมสุ่มไปแล้วต้องขออภัยด้วยเนาะที่มารีวิวแบบสั้นๆนะครับอืม <laughs> มันยังไงอ่ะเออมันหลุดไปนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเนาะโอเคแล้วก็กิจกรรมสายฟรีอีกตรงนี้นะครับก็อย่าลืมมารับนะอ่ารับภารกิจแล้วก็มาสุ่มด้วยนะครับเพราะว่ามันจะหมดแล้วนะครับอีก สองสาม วันนะครับก็เป็นของฟรีเนาะ สำหรับตู้สุ่มนะครับก็นี่เหลือยี่สิบห้าวันนะครับผมก็ว่าจะสุ่มอยู่นะครับรอเพชรเข้าก่อนไปเติมเพชรก่อนแล้วก็ของโคโน่อีกสี่วันเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ อีกสามวันนะครับก็สามารถสุ่มกันได้ตรงนี้อีกหลายวันเลยนะครับห้าวันนะครับตัวใหม่ก็จะเข้ามาอะไรก็เข้ามานะครับ ตรงนี้อีกสี่สิบสี่วันนะครับใครยังไม่ได้สุ่มก็สุ่มนะครับผมเป็นชุดของผู้หญิงนะครับ สกิทปืนนะครับอักใครไม่สุ่มก็รีบสุ่มนะครับส่วนตัวผมได้มาแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะกิจกรรมตรงนี้เล่นง่ายๆขายคล่องแก้กดทีละครั้งก็ได้แล้วนะฮะเสียวได้นะฮะรวมๆแล้วคือถ้าเรากดแบบว่าโชคดีอ่ะร้อยห้าสิบเอ้ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเพชรนะครับก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเนี้ยนะครับร้อยห้าสิบเพชร แล้วก็ห้าครั้งครั้งละสองร้อยได้ไปเลยนะดวงดีสุดๆนะครับ ก็ได้นะครับโอเคไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายและ see you ครับสองอันเฮ้ย ไปอีกฮะ <laughs> วิธีหาโทเค็นใช่เราได้ไหมได้มาสองอัน
สีแดงนั่นแหละพี่
พี่ว่าแล้วมันตังหงิดตังหงิด มันตังหงิดตังหงิดหมดนี่แหละ พี่ว่าแล้วครับ
เออพี่มันมันสีอะไรพี่มันเป็นสี
โทเค็นใหญ่โทเค็นอันใหญ่ที่แลก เอ วี ไฟ อ่ะ
มันสีอะไรอ่ะพี่
มันอันใหญ่ๆอ่ะมันมันมีสองอันตอนนี้คือที่มันได้มาก็คือมันจะมีสีแดงกับสีอีกอันหนึ่งใช่ไหมเราได้ไหมเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาหน้าจอ
ไล่อันสีแดง
อ้าวทำไมพี่ได้สองอันวะจบละนะ จบละ
รัก
แสดงว่ามันอยู่ที่ ไอ ดี <laughs> เพราะว่าพี่ไปบอก
ไอ
จี เอ็ม ไงว่ามันหายังไง จี เอ็ม บอกว่าก็ลองเล่นดูอย่างเงี้ย <laughs> ลองเล่นดูจบเลยโอ้โหลองเล่นดูถามคำตอบที่แบบสุดๆเลย
เออ
ก็จะไปสอนให้คนดูแล้วก็บอกว่าลองเล่นดู คืออะไรอ่ะพี่จะไปตอบยังไงอ่ะโอ้โห ลองเล่นดูจบเลย
ผมผมน่าแต่เอาสีแดง
เหรอเดี๋ยวพี่ไป ถ้าทำไมพี่ได้วะเดี๋ยวฮาก็ดูแล้วกันคลิปอ่ะเดี๋ยวพี่ลงให้เลย เดี๋ยวลงให้
หรือว่ามันต้องยิงคนนะพี่ถึงจะได้
ไม่แน่ใจพี่ว่านะแค่แค่เล่นแหละพี่ว่านะเดี๋ยวเราลองโหมดอื่นไหมลองโหมดอื่นบ้าง ว่ามันได้ไหม อ่าขับนะพี่ขับยากในคอมอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวไปหาที่หลบก่อน แล้วใครมันตามเราปะเนี่ย
มันไม่จะตามไหมพี่
เนี่ย ตึง เลยพี่อัพมีเยอะเลยข้างหลังก็มีถอยเลยเอ้ยนี่แหละ สวย ข้างหน้ามี อ๋อพี่นึกว่าหาหาก็ได้นะเมื่อกี้เพราะว่ามากับพี่
ตายตายตาย
ยัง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 เกือบตายแล้วฮะ เออตายซะ <laughs> ตายซะ ตายง่ายเกิน ไม่ได้เล่นแล้วบอกเลย ซ้ายซ้ายมีที่อัพ
มาแป๊บตายแป๊บ
ซ้ายมีที่อัพ เฮ้ย ในโซน เช้าตื่นมานี่เสียงอันนี้แหละ เสียงตื่นแล้วพี่อะโอ้โหอุตส่าห์ตื่นมาทำคลิปให้ดู หนึ่งเจ็ดเก้าโคตรแรงบอกเลย
ยิงฟรีสองร้อย
เออ น่ะ แรก
มันมาหนึ่งตัวอีกแล้วพี่
เออ มาหนึ่งตัวนี้เล่นยากบอกเลย เรื่องขับไว้ใจพี่เอ้ยเรื่องยิงไว้ใจพี่ไม่ต้องห่วง ได้ทุกคน
ด้านหน้ามีตัวพี่
โอเค โอ้ยเลสโซนลองด้วย ไม่เคยแตกเลสโซนด้วย
ว่าไง
อ้าว รถชนจังงั้น
บ้านผมมันตกแล้ว บ้านผมมันตก
ฝนตกเหรออาอยู่ที่ไหนนะ
อยู่อยู่ตรงตรงกลางนี่
ตรงขาโหพอเด็กใต้
อยู่ใต้ครับ
หนาวบ้านพี่นี่อย่างหนาวเลยตอนเนี้ย <coughs> ไปหาข้างล่าง
ยังไง
หักซ้าย โดนโอ้โหเอเก้าคมเกิน โดนโดนนะฮะไปเลยไปเลยไปเลยเกือบตายแล้ว
มันเป็นล็อกตัวซ้ายอ่ะพี่
หายิงข้างหน้าไปนะพี่ยิงข้างหลังให้
แท็ก
ไป
แท็ก
ไป หาข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวพี่ยิงให้หากลับไป เอาเหรอหักซ้ายฮะเข้าโรงงาน มาแล้วจุ๊บ ปุ๊บมันตามเราอยู่ โดน มาดิ มาเก็บกระสุนให้พี่หน่อยกระสุนหมด นี่แหละเอากับมันนี่แหละ อะไรฮะมันเนี่ย มันหาวมันหาวมัน เกือบตายสวย
อ้าว
อ้าวชนะเลยเหรอ
เอา ได้
<coughs>
งงเกิน
ได้หรือเปล่านี่ไงได้อีกแล้วฮะไม่ได้เหรอ
ได้ผมได้
ได้ไหมเลทพาวเวอร์
ได้ผมได้
เออนี่ไงบอกแล้วโอ้ damage หมื่นปะโถ <coughs> อาจารย์จริง
ได้
Open eye, feel the waves cut.